โอเคครับท่านผู้ชมครับ ผมมาเจอผลไม้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นผลไม้อะไรนะครับผม โอ้โห ลูกมันโตมากเลยครับ อันนี้เขาเรียกว่าถั่วรสใช่ไหมครับ อันนี้ไปเรียกว่าถั่วรสน่าจะเป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ผมเพราะว่ามันเป็นเครือเป็นเถาด้วยนะครับ แต่ผมที่มาเอะใจตรงที่รูปร่างมันนี่แหละครับ <laughs> โอ้โหรูปร่างมัน คล้ายๆอะไรนะคุณว่า
มันทำ
นะครับ รูปร่างมันคล้ายๆกับ หำคนนะครับนี่ อันนี้นะถ้าไม่อันนี้คือเป็น ของ คล้ายๆหำคนนะครับ น่าจะเป็นถ้าเป็น หำก็จะเปรียบเหมือนพวกไส้เดือนหมูนะครับขี้ไก่เดือนหมูนะครับหำสั้นๆ <laughs> นี่แหละครับ ที่เขาเรียกว่าขี้ไก่เดือนหมูนะครับ ผม นะครับ <laughs> ครับเขาเรียกว่าถั่วรสนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ โอ้โห รูปร่างมันนั่นแปลกพิกลมากเลยนะครับ ผม โอ้โห เกิดมาเพิ่งเคยเห็นนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วเขาเรียกว่าถั่วรสนะครับ ผม แต่ผมมองแล้วเหมือนหำคนเลยนะครับ ผม หรือหำ หมา นะครับ ผม นะครับผมนะครับ ใหญ่จริงครับ ใหญ่จริง ใหญ่แต่สั้นนะครับผม <laughs> ใหญ่ใหญ่จริงครับผม โอ้ขี้ไก่เดือนหมูนะครับ รู้จักขี้ไก่เดือนหมูไหมครับนี่ครับประมาณนี้โอ้ เกิดมาเพิ่งเคยเห็นพี่น้องเลย